สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนเพิ่มแชร์ใน Facebook กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google ก่อนเลยนะคะ พิมพ์คำว่า kmm th นะคะ กดกลับไปได้เลยนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็จะอยู่ด้านบนสุดเลยค่ะ กดกลับไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์นะคะ และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ และมีแอดมินคอยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครกันใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้กันด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไว้แล้ว เคยเข้าใช้งานกันไว้แล้วนะคะ สามารถกดเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะ กดกลับไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ kmm th แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ ก็เลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ หมวดหมู่ตรงนี้นะคะ ก็มีอยู่หลากหลายบริการนะคะ วันนี้นะคะจะสอนเป็นเพิ่มแชร์นะคะ โพสต์บริการตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายบริการเลยค่ะ ขอเลือกเป็นอันที่สองนี้แล้วกันนะคะ ค่าอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจได้เลยนะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ คัดลอกมาเลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการนะคะ เป็นโพสต์นี้แล้วกันนะคะ แปดเจ็ดเก้าห้า ตัวนี้นะคะ กดตรงเวลาเลยค่ะ คัดลอกกันมาเลยนะคะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยด้วยทุกครั้งนะคะ งานยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ปริมาณขั้นต่ำห้าร้อยนะคะ ใส่ไปห้าร้อยนะคะ ในราคา สิบสี่ บาทนะคะ กดส่งได้เลยค่ะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูช่องทาง ช่องทางการเติมเงินนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็มีอยู่หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคาร TrueMoney Wallet อั่งเปา Wallet Crypto Perfect Money นะคะ สามารถเติมเงินกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อคือออเดอร์ของเพื่อนที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นเลขออเดอร์ของเพื่อนเองค่ะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้ก็รอดำเนินการอยู่นะคะ รอกันสักครู่หนึ่งนะคะ ไปดูบริการกันนะคะ บริการของเว็บไซต์ตรงนี้ทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มเลยค่ะ ก็จะอยู่ในนี้กันทั้งหมด สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะ และสร้างคำสั่งซื้อได้ตรงรูปเรื่องตาตรงนี้เลยนะคะ แนะนำเพื่อนนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการสามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะคะ ไปดูตัวช่วยเหลือกันค่ะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่งตัวกันไปได้เลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะ มีคำร้องขอที่เลือกกันได้เช่นกันนะคะ ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็กลับไปดูที่หน้า Facebook นะคะ ว่ายอดแชร์ขึ้นหรือยังนะคะ ลองรีดูสักครั้งนะคะ ตอนนี้ยอดแชร์ก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ลองเลือกใช้บริการของ kmm ขีด ที เอช ดูนะคะ บริการที่ใช้งานง่ายๆ และราคาถูกมากๆเลยนะคะ เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็ใช้เลือกใช้บริการกันดูนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณค่ะ